นี่นะจ๊ะต้นเล็กเขาขาย เขามีไว้ขายต้นเล็ก ต้นละ17ปอนด์99จ้าก็ตีไป18ปอนด์99ก็แพงอยู่จ้ะต้นขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมต้นใหญ่กันเลยจ้า เขามีขายเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆดูสิ มีตั้งสองข้างทาง มีกระถางเล็กกระถางใหญ่จ้า กระถาง นี้40ปอนด์จ้ะ40ปอนด์ก็แพงอยู่จ้ะ40ปอนด์ก็ เท่าไหร่อะ ก็เอา40 41คูณแล้วกันจ้ะช่วงนี้ เงิน41นะจ๊ะ41 บาทต่อ1ปอนด์จ้ะก็เอาคูณกันจ้ะเพื่อนๆต้นใหญ่ ต้นใหญ่เขาก็มีจ้ะเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่เขาจ้ะ นี่พี่รอน อันนี้ต้นใหญ่เขาขาย โอ้เขาขายต้นละ50ปอนด์จ้ะดูสิราคาจ้ะราคา49.99อันนี้ต้นใหญ่นะจ๊ะ ต้นใหญ่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละจ้ะ ใบของเขาก็สวยงาม สีแดงใบอ่อนของเขานะจ๊ะสีแดง อันนี้ที่ร้านขาย พวกต้นไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งจ้ะแต่คล้ายๆกันเขาเอาไว้ใกล้ๆกัน โอ้ อันนี้ยิ่งแพงจ้ะ50 59 99ก็ตีไป60ปอนด์แล้วกันจ้ะ60ปอนด์ก็เท่าไหร่อะ เกือบ 3,000 นะจ๊ะเพื่อนๆ ยอมรับว่าต้นไม้ชนิดนี้แพงเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ส้มคงไม่ซื้อหรอกจ้ะก็ ดูตามรั้วบ้านของชาวบ้านก็แล้วกันจ้ะ แล้วก็ดูตามสวน แต่ส้มก็ชอบใบของเขาจะใบอ่อนของเขาสีแดง สีแดงสวยงาม แต่ใบแก่ก็ สีเขียวแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเขามีดอกด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มพาไปชมดอกของเขาจ้ะแล้วก็ ไปชมที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้จ้ะ เดี๋ยว ช่วงนี้มาดูส้มพามาดู ตรงร้านเขาขายกันจ้ะ เดี๋ยวตามไปดูดอกเขาเลยจ้ะเพื่อนๆ และในช่วงนี้เขาตัดนะจ๊ะเพื่อนๆดูเขาตัดจ้ะ อันนี้เขาตัดกองไว้ข้างล่าง เสียดายจ้ะ ใบสวยๆ แล้วตรงนี้ที่เขาปลูกเอาไว้นะจ๊ะ ที่เขาปลูกเอาไว้ประดับจ้า เขาจะมีทั้งดอกและใบจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ใบของเขานะจ๊ะ นี่ใบสีแดงๆนี่ใบของเขา แล้วก็อันนี้ดอกของเขานะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกของเขาจะไม่มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ ไม่มีกลิ่นหอม ส่วนใบแก่ของเขาจะเป็นสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ สีเขียวนี่แหละจ้ะ ใบอ่อนจะเป็นสีแดง สวยได้นานมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้ สวยได้นานถึง 2-3 เดือนเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ บางคนก็บอกว่าเห็นสีแดงๆคิดว่าดอกไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นใบจ้ะ ใบของเขาใบอ่อนเขาจ้ะ ส่วนดอกของเขาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ที่นี่เขาปลูกไว้เยอะเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเขาปลูกไว้เยอะเลย แล้วก็ ตัดกับสีเขียว ของใบไม้ ใบไม้อื่นๆก็ สีสวยไปด้วยจ้ะ ที่นี่เขาปลูกเอาไว้ตรง บึงใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้บึงใหญ่จ้ะ บรรยากาศก็ดีมากๆ สวยสดงดงาม ไม่มีที่ติเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่เสียดายถ้าซื้อมาปลูกก็แพงจ้ะ ก็ได้แต่ชมเอาแบบนี้ อันนี้ก็ดอกเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะ ดอกเยอะแยะเลย แล้วก็ มี ปลูกไว้เยอะแยะเลยจ้ะเพื่อนๆ ท้ายที่สุดนี้ ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจง โชคดี และมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก่อนไปให้ชมอีกนิดนึงจ้ะ